นมัสการพระอาจารย์ค่ะ ที่ พระอาจารย์บอกว่าเวทนา มีรูป แล้วก็เป็นนาม มันอยากอยากให้ช่วยขยายความตรงนี้อีกนิดนึงอะค่ะว่าเวทนาที่เป็นรูปเป็นยังไงเวทนาที่เป็นนามเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจละอืมอืม อาการของเวทนา เวทนาฝ่ายรูปกับเวทนาฝ่ายนามเนี่ย
มีภาษา
สมมุติว่าลมพัดถูกเราเย็นๆสบายๆเนี่ย เนี่ยเราจะรู้สึกเลยโอ้ย น่าเสพ สบาย นี่เรียกว่า เนี่ยเรียกเวทนาฝ่ายรูป หรือบางครั้งมันเจอแดดร้อนๆเนี่ยอาการที่มันแสดงมาร้อนๆเนี่ย เรียกนี่เรียกว่าเวทนาฝ่ายนาฝ่ายรูป เวทนาอาการที่มัน มันเกิดขึ้นเพราะธรรมชาติมันจะมีทั้งร้อนทั้งเย็นใช่ไหม อ่า ที่จะเกิดขึ้นอยู่เสมอๆเนี่ยหรือแม้แต่ รสชาติที่มันเกิดขึ้นจากการกินอาหาร เนี่ย ไม่อร่อยจ้ะเนี่ยมันจะเกิดการเสพขึ้นมาทันทีโอ้นี่ขมเกินไม่ไหวเลยเนี่ยก็จะเสพขึ้นมาทันทีเนี่ยครับ หรือบางครั้งเราไปกินน้ำเนี่ยเราจะรู้สึกแบบเออมันไม่เห็นมีอะไรเลยรสชาติธรรมดาธรรมดานี่อาการอาการของฝ่ายรูปก็จะมีอยู่สามส่วนเหมือนกัน นะเป็นส่วนฝ่ายหนึ่งที่เป็นส่วนฝ่าย ที่เราชอบ เรียกว่าสุขส่วนหนึ่งที่เป็นทุกข์หรือส่วนหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่ธรรมดาธรรมดา ของมันเนี่ยนี่เรียกว่าฝ่ายอาการของเวทนาฝ่ายรูป แล้วเราก็จะเอาอะไรเนี้ย มาเสวย ส่วนฝ่ายน้ำเราก็จะเห็นอยู่ใช่ไหม เวลาเราได้อะไรดีๆเราก็โลดลิงโลดเวลาเราได้แย่ๆก็ จมไปกับมัน เวลาเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเราก็เฉยๆแต่ในแต่ถ้าสังเกตเวทนาดีๆนะ ตัว ตัว ไม่สุขไม่ทุกข์นี่แหละมันจะดูยาก ฝ่าสุขฝ่าทุกข์ มันเหมือนกับบางครั้งเราจะเห็นว่าถ้ามันทุกข์สุดๆเนี่ยมันทุกข์ไปจนสูงสุดแล้วเนี่ยมันจะเริ่มปรับไปสู่ไม่ทุกข์ไม่ไม่ทุกข์ไม่สุข ยอมรับมันได้เอออยู่ด้วยกันนี่แหละวะ <laughs> แต่เดี๋ยวก็ลงลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยภาวะที่มันมันยอมรับเรื่องนั้นได้แล้วมันไม่ค่อย อ่ามันไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับมันเนี่ยอันนั้นก็เรียกว่าไม่สุขไม่ทุกข์ คือมันอาจจะสุขจนกระทั่งใช่ไหมเวลาเวลาเราไปเที่ยวหรือไปเล่นอะไรสุขๆมาเข้าเข้าเอ๊ะ ก็ธรรมดาธรรมดาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคืออาการของไม่สุขไม่ทุกข์ อาการของไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะมันจะมาถึงลิมิตเต็มที่มันแล้วปุ๊บว่าเออก็เรื่องธรรมดาธรรมดามันจะไม่สุขไม่ทุกข์แต่ว่าไอ้สุขกับทุกข์เนี่ยเราจะเห็นแสดงสวิงสูงต่ำสูงต่ำของมันชัด ในไฟไฟร่างกายเราเหมือนกันฉะนั้นอาการที่เกิดขึ้นกับรูปทั้งหลายทั้งปวงเช่นเสียง เสียงที่เราชอบเห็นไหมดอกไม้เหมือนกันนะเราเห็นดอกไม้ที่มัน เออเราเราเราเห็นดอกไม้ที่มันสวยๆงามๆอ่ะเราก็จะรู้สึก ใช่ป่ะ โอ้มีความสุขดูนานๆเข้าก็จืดไปเลยไม่สุขไม่ทุกข์ เวลาไปเจอของเหม็นๆนั่นนะเขาเหม็นมาเข้ามาเข้ามาเข้าพวกก็ต้องอยู่กับมันเหมือนคนที่เขาเคยอยู่กับเล้าหมูเคยอยู่กับ <laughs> ไก่นะเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าไปเลยเออเรื่องธรรมดาของมัน แต่แรกๆเนี่ยจะวุ่นวายวุ่นวายหมดเนี่ยเนี่ยแม้แต่กลิ่นก็จะเป็นเวทนาได้ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหมดเป็นเวทนาฝ่ายรูปได้ด้วย แล้วใจเราก็จะ เข้าไปไปเสวยอาการเหล่านี้ของมันธรรมชาติมันจะมีอาการอยู่แบบนี้แหละหลักๆนะ หลักๆหยาบๆจะมีอยู่อาการสามอย่างนี่แหละ ทั้งหมดเลยนะ ในใจเราเหมือนกัน เขาเลยเรียกว่าอาการของเวทนา แล้วเราก็ไปเสวย ความรู้สึกของธรรมชาติเหล่านี้ ประมาณนี้นะ อืม มีทั้งฝ่ายทั้งสองส่วน
พระอาจารย์คะความเข้าใจของโยมนะคะโยมเรียนถามพระอาจารย์ค่ะพระอาจารย์สอนว่าลักษณะธาตุรู้เดิมแท้นะคะคือรับรู้สังเกตเห็นและไม่ทำอะไร ธาตุธาตุรู้ตัวนี้ใช่ไหมคะที่ไปรู้ตัวรู้ในวิญญาณขันธ์นินเข้าใจเออโยมเข้าใจ แบบนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์ คือเขาเขาเขาธาตุรู้กับรู้ในวิญญาณคนละตัวรู้ในวิญญาณเนี่ยเขาเกิดดับแต่ธาตุรู้ที่เป็นแท้แท้ดั้งเดิมเนี่ยเขาไม่มีการเกิดไม่มีการดับแต่เขารู้การเกิดดับของ
อืม
รู้ในขันธ์แบบนั้นใช่ไหมคะพระอาจารย์
อืมให้เข้าใจก็ให้เข้าใจดีๆว่า อ่า ธาตุรู้เดิมแท้น่ะเขาไม่มีการเกิด เขาไม่มีการเกิดนะ จึงไม่มีการดับ อะไรก็ตามที่มีการเกิดจะมีการดับแต่สิ่งนี้จะมีการเกิดเช่น วิญญาณในขันธ์น่ะ มันอาศัยการเกิดแล้วก็ดับ แต่วิญญาณในธาตุรู้เดิมแท้เนี่ยเขาจะไม่มีการเกิด จึงไม่มีการดับ ให้เขาจะให้ใจดีเขาจะอยู่เหนือการเกิดดับเพราะเขาไม่ได้เกิด เขาเลยเห็นว่าบางครั้งฉันรู้บ้างบางครั้งฉันไม่รู้บ้างสังเกตเห็นไหมว่าบางครั้งเออนี่รู้นะเออนี่ลืมอีกแล้วนะ บางทีเขาจะรู้จากว่าเออเนี่ยเมื่อกี้รู้นะเมื่อกี้นี่ไม่รู้อีกนะเขาจะเห็นว่ากระบวนการเราจึงเห็นว่า ถ้าเราพูดถึงวิญญาณทั้งหมดนะ จะเข้าใจเลยวิญญาณที่เกิดดับทั้งหมดนะมีอยู่ตั้งหลายส่วน เช่น ใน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 ธาตุทั้งสี่วิญญาณวิญญาณทางจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณเนี่ยมีวิญญาณทั้งหกเนี่ยนะ ทั้งหมดแต่วิญญาณทั้งหกดวงวิญญาณในกลุ่มเนี้ย มันจะอาศัยการยังยังเกิดยังดับอยู่ เนี่ยวิญญาณกลุ่มเนี้ยที่เรารู้เรื่องทางตาบ้างรู้เรื่องทางหูพูดง่ายๆเรามีตัวรู้ที่รู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกาย แล้วก็รู้ทางใจ ไอ้วิญญาณกลุ่มเนี้ย เขาเรียกว่าวิญญาณที่ถ้ารู้ทางใจเขาเรียกวิญญาณกลุ่มนี้วิญญาณที่อยู่ในขันธ์ นะ แล้วมันมีแล้วมันมีตัวรู้อีกตัวหนึ่งที่รู้กระบวนการเกิดดับของเรื่องเหล่านี้บ่อยๆนั่นแหละเขาเป็นวิญญาณธาตุ เพราะเขาไม่ได้เกิด จะเป็นจะไปว่าเขาเกิดดับไม่ได้เขาไม่ได้เกิด แต่พวกเนี้ยเขาเกิดจากการกระทบบ้างเกิดจากปัจจัยสี่อะไรต่างๆปรุงแต่งกันต่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นพลังงาน ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้เรารู้เรื่องราวบนโลก เฉยๆเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะพระอาจารย์
อืม
คือเขาธาตุรู้ดั้งเดิมเนี่ยเขาไม่มีการเกิดดับแต่เขา
เออเขาไม่เกิด
การเกิดดับของ
อืม
วิญญาณใน ขันธ์ที่อยู่ในขันธ์วิญญาณใน
อืม อืม
ตาวิญญาณในหูวิญญาณในจมูกในกลิ่นเขารู้ตรงนั้นใช่ไหมคะพระอาจารย์
อืม อืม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  ทีนี้อาการของเขาอะแบบเดียวกันหมด ลักษณะแบบเดียวกันหมดเลยทำหน้าที่รู้ ทำหน้าที่รับรู้สังเกตเห็นเหมือนกันหมดเลยแต่รับรู้สังเกตเห็นในบางกลุ่มมันเกิดดับรับรู้สังเกตเห็นบางกลุ่ม
ค่ะ
<laughs> ไม่เกิดไม่ดับเฉยๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืมถ้ามีอาการเดียวกันทั้งหมดถ้าบางครั้งเวลาบางครั้งเราจะไปภาวนาเหมือนกันนะเราจะไปเออเดี๋ยวมันจะรู้นะเดี๋ยวมันจะไปหาตัวรู้ซ้อนตัวรู้สร้างตัวรู้อะไรเรื่อยเปื่อย อย่าอย่าไปอะไรมาก นะเดี๋ยวบอกว่าเอาให้มันสนใจฝ่ายรูปเอาไว้หลักๆแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีตัวรู้เพิ่ม มาเดี๋ยวเราจะรู้เพิ่มไปเรื่อย
ค่ะค่ะ
<laughs> นะ
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่วิญญาณเกิดวิญญาณธาตุรู้หรือวิญญาณเดิมแท้หรือวิญญาณในขันธ์มันจะมันจะวุ่นแบบรู้ซ้อนรู้ต้องรู้ตัวผู้รู้อีกเดี๋ยวมันจะวุ่นนะบางคนนะเนี่ยรู้อันนี้ไม่ใช่อะมันต้องมีตัวรู้ซ้อนตัวรู้มันจะไปสร้างตัวรู้เยอะแยะมากมายไม่ต้องไปใส่ใจเยอะ ใส่ใจไหมแค่ว่ามันรู้ ไอ้นี่หายไอ้นี่เกิดแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเป็นไปเองมันเด้อ
ค่ะ
แต่ละคนอืม
ค่ะ ค่ะ